สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Behind Me Vlog นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะถ่ายรีวิว เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Capture Card นะครับ แล้วก็เอาลงในช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ คือนานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ตัดต่อเบื้องหลัง แล้วก็เอาลงในช่อง Behind Me Vlog นะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็จะถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่านะว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้ หน้าของตัวแบบนะครับ หรือว่าหน้าคนพูดเนี่ยมันหน้าใสแล้วก็หน้านวลนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าใสหน้านวลไปแล้ว เพราะว่าผมถ่ายจากมือถือนะครับมันเป็นมือถือของ Samsung คือมันจะ beauty แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายกับกล้องเนี่ยมันจะให้ความแบบคมชัดอีกแบบหนึ่งเลยนะ มันจะแบบหน้าออกจะโทรมๆนิดนึงนะ แต่ผมก็มีเทคนิคนะครับที่แบบสามารถทำให้หน้านวลได้นะครับ ไปดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่า นี่คืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะมี คอมพิวเตอร์ จริงๆคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ จะมีอันนี้นะครับ จะมีตัวไมโครโฟนนะครับที่ผมใช้นะ จะเป็นไมค์ wireless นะครับของ Saramonic นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดกับกล้องของผมนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ตัวกล้องเนี่ยผมใช้ Sony A6006 นะครับเนาะ แล้วก็นี่อุปกรณ์ที่ผมจะรีวิวนะฮะ ก็จะเอาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ Capture Card ที่ผมจะยกขึ้นมา แล้วก็เอาพูดเปรียบเทียบนะครับ กับสาย HDMI นะ คืออุปกรณ์นะผมวางทิ้งไว้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะเริ่ม set up นะครับ คือในเรื่องของฉากเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็จะมีโปรเจคเตอร์มินินะครับ อยู่ตรงนี้ 1 ตัว ซึ่งปกตินะครับ ผมกับพี่อิดเนี่ยเราทำช่องดูดีวิดีโอนะครับ เราก็จะทำเป็นม่านมูลี่นะครับ แต่ว่าในช่องของ ดูเด่นสตูดิโอเนี่ยจะเป็นรีวิวพวกอุปกรณ์ IT นะครับ ผมก็เลยใช้ให้มันกลายมาเป็นเนี่ยนะฮะ เป็นแบบข้างหลังแบบเป็นNetflix เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะฮะ คือให้มันมีความแตกต่างนั่นเองนะครับผม อย่างแรกนะที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือหลายๆสตูเนี่ยที่เขาหน้าใสถ่ายออกมาหน้าใสอ่ะคืออย่างแรกคือเขาเซตไฟนะครับ อย่างแรกผมมีเซตไฟตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เราหน้าเนียนก็คือมันมีแผ่นบางๆสีขาวๆนะครับ อยู่ข้างในเขาเรียกว่าเป็น soft มันนะครับทำให้หน้าเนี่ยมันค่อนข้างเนียนนะครับ กับอีกอันนึงนะครับ อยู่ฝั่งนี้นี่ขาวไปไหม ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโฟม ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้โฟมเนี่ย ก็จะต้องใช้ไฟนะครับ อีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้คล้ายๆกับว่าเป็นตัวลบเงานะครับ ลบเงา ตรงเนี้ยนะครับ คือตอนผมนั่งแบบนี้ใช่ไหม ดูนี่ คือผมนั่งตรงนี้นะครับ แสงไฟจากไอ้ตัว soft ตรงเนี้ยตัวโคมไฟตัวเนี้ยมันก็เข้าด้านนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัว โฟมเนี่ยนะฮะหน้าผมก็จะดำตรงนี้ดำนะครับแต่พอมีโฟมปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันก็จะลบเงานะครับสีมันก็จะผ่องขึ้นนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอีกอันนึงที่หลายๆคนไม่ค่อยได้บอกกันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นเคล็ดลับหรือเปล่านะก็คือจริงๆเนี่ย ตัวแบบนะครับจะต้องมีการแต่งหน้าแต่ผมแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็เลยเลือกใช้ แป้งนะครับซึ่งเป็นแป้ง BB ตัวนี้นะครับสีมันก็จะเข้ากับผิวของผมนะครับ มันก็จะทำให้หน้าเนี่ยเนียนขึ้นระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ สังเกตดูนะครับมันเริ่มเนียนเห็นปะแล้วก็เงาไฟคือเมื่อกี้เงาไฟมันจะสะท้อนเหมือนแบบเราหน้ามันมากๆนะครับตอนนี้มันหายไปอันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะครับครั้งที่จะออกกล้องเนี่ยผมก็จะมีการทาแป้งตัวนี้นะครับเสมอซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับซื้อในเซเว่นกระปุกกระป๋องหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากๆนะครับอันนี้คือเคล็ดลับจริงๆนะครับมันดูห้อยๆนะ ผมว่า ผมจะใช้ไม้สายดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่ห้อยแบบนี้นะครับมันดูแบบรุงรังไปนิดนึงเนาะ ก็เสียบไปนะครับ เสียบปุ๊บนะ ผมก็จะหนีบไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะเดี๋ยวเราเอานี้ไปติดกับกล้องนะครับ ซึ่งกล้องเนี่ยปกติผมก็จะติดตรงนี้นะครับ ติดตรงด้านขวาของกล้องนะครับ อีกฝั่งนึงนะครับก็เสียบลงไปนี่เห็นไหมมันจะมีรูสีแดงๆนะครับแล้วก็เสียบลงไปตรงนั้นอีกรูนึงเนี่ยมันจะเป็นรูหูฟังนะครับของ A6600 เนาะครับตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะ อัดวิดีโอรีวิวเจ้าตัว Capture Card ตัวนี้ละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ
I
ผมแค่พกสายตัวนี้ไปเท่านั้น
know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you and the night.
นะครับ
When the record's playing something right.
โอเค อะไรไปเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เหลือก็คือไม่น่าจะเหลืออะไรละเพราะว่าผมก็เป็นแนวรีวิวที่แบบว่า เอาอุปกรณ์เนี่ย ยื่นไปที่กล้องนะครับแล้วก็ถ่ายทำนะครับก็ประมาณนี้แหละฮะช่องรีวิวอุปกรณ์ IT เนี่ยดูเด่นสตูดิโอเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่การรีวิวนะครับแล้วก็การได้เอาสินค้าที่เราได้ใช้จริงๆเนี่ยเอามาบอกเล่าประสบการณ์นะครับว่ามันดีหรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับว่าสินค้าตัวนั้นตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยผมก็จะมีลิงก์นะครับเป็นลิงก์ตัวสินค้าที่ผมเอามารีวิวนั่นแหละนะครับแปะไว้ ซึ่งมันเป็นลิงก์ที่ถ้าเกิดว่ามีการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนช่องไปด้วยในตัว เพราะว่าพอซื้อสินค้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะ 1% 2% 3% นะครับจากร้านค้าเนี่ยแบ่งมาให้กับช่องผมนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดต่อแล้วก็อัพลงช่องนั่นเองนะครับผม ก็ผมคงไม่ได้แบบไปถ่ายตอนตัดต่อแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้มือถือเครื่องนี้แหละในการตัดต่อวิดีโอของผมนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาทักทายกันนะครับ Behind Me Vlog ก็คงจะนานๆทีมาครั้งนะครับถ้ามีโอกาสพิเศษนะครับผมก็จะทำคลิปแล้วก็ถ่ายเบื้องหลังแบบนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไรจากคลิปนี้นะอย่างน้อยๆก็เรื่องหน้าใสเนาะเวลาที่ถ่ายวิดีโอนะครับ <laughs> ผมหวังว่าอย่างนั้นนะโอเควันนี้ผมไปละบ๊ายบายครับ